สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้มากินข้าวเม่า ไปซื้อข้าวเม่า เห็นอันรถข้าวเม่าเพิ่นประกาศว่า ข้าวเม่าอ่อนๆ จ้า ข้าวเม่าอ่อนๆ ว่าซั่น เลยไปซื้อข้าวเม่าค่ะพี่น้องจ้า นี่จ้า ข้าวเม่า ข้าวเม่าจ้าทุกคนค่ะ ข้าวเม่าอ่อนๆ 50 บาทเด้อจ้าพี่น้อง นี่ 50 บาทได้หลายอยู่นะคะ เพิ่นขายกิโลละ 200 ค่ะพี่น้อง อันนี้ 50 บาทนะคะ มันมีอันอ่อนกับอันบ่อ่อน อันนี้บ่อ่อนนะคะ ราคาเดียวกัน แต่อันพอดีอยากกินอันบ่อ่อนปานใดนะคะ พี่น้อง มักกินจั่งซี้ มันหอม หอมหอมจ้า มาเด้อ มากินข้าวเม่านำกัน พี่น้องจับกินจั่งซี้เลยนะ มักกินจั่งซี้ล่ะ เหมือนเป็นเด็กน้อย แต่กี้เฮาเฮ็ดเอง ไปเอาข้าวเม่าเนาะพี่น้อง ยามมันข้าวบ่ทันได้แก่ เป็นน้ำนม เฮาไปเกี่ยวมา แล้วก็มา อันหูดเอาแต่อันเม็ด แล้วก็ไปคั่ว เอาไปคั่วแล้วก็มาตำค่ะพี่น้อง เนาะ เอามาตำแล้วเฮาก็เอากากมันออก ก็เหลือจั่งซี้ ตั้งแต่น้อยๆ แต่น้อยๆ เฮ็ดประจำเด้ บุญข้าวเม่า สิมีบุญข้าวเม่า เอาไปคั่วใส่หม้อพี่น้อง เอาไปคั่วใส่หม้อนะคะ ตั้งแต่เด็กๆ เอาไปคั่วใส่หม้อ แซ่บเด้ข้าวเม่า มาเด้อจ้า มากินนำกัน มากินจั่งซี้ ห่าลางคนก็เพิ่นก็เอาไปเฮ็ดเป็นขนมเนาะ เป็นของหวาน เอาไปต้มใส่กะทิ น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่กะทิ มันก็จะอร่อยไปอีกแบบนะคะทุกคนค่ะ แต่เราชอบแบบนี้ แซ่บมากค่ะพี่น้อง มากินนำกัน กินแบบนี้เลยเด้ กินแบบนี้เลยนะคะ มักกินจั่งซี้ล่ะ อมไว้มันจะหวานๆ กินบ่เบิดดอกพี่น้อง กินทีละนิดละหน่อย มักกินข้าวเม่า เลยบ่ซื้อหลายดอกพี่น้อง เพราะว่าคันซื้อหลายมันก็กินบ่เบิด มันก็บ่หอม เอาไว้โดน ใส่ตู้เย็นมันก็แข็งเนาะ แต่คันเอามาต้มเฮ็ดอันเป็นของหวานก็ต้องซื้อหลายแหละพี่น้อง แต่ว่าบ่มักกินแบบนั้น ชอบกินแบบนี้ อะไร พึ่งมูจะกินด้วยเหรอ เห็นไม่ได้นะเธอ มาจ้ะ มากินข้าวเม่านำกันแซ่บๆ นี่เนาะ ข้าวจั่งซี้มันเป็นข้าวน้ำนมเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้คุณค่าทางอาหารหลายเดะนี่ แต่ว่าคันเราให้มันแก่อีกนิดนึงแล้วเราเอามาสีแล้วมานึ่งเนาะพี่น้อง มันก็สิหอมเด้เนาะ เป็นข้าวเหนียวแหม กินแบบเป็นข้าวเหนียวเนาะ แต่คันส่ำข้าวเม่านี่ คันเราเอาไปนึ่งมันอ่อนโพด มันแหลว มันต้องแก่กว่านี้จักหน่อย มันจั่งสิพอดี ยามเราเอาไปนึ่ง มาจ้า ใส่มือเด้อพี่น้อง กินแบบนี้ล่ะ แซ่บดี มากินนำกันค่ะ